สนับสนุนโดย เครื่องสำอางนากาโนะของขวัญจากธรรมชาติสู่ผิวคุณ เดินเครื่องรุกโซเชียลอย่างต่อเนื่องสำหรับลูกทุ่งสาวสาย entertain เจเน็ต เขียว นอกจากจะทำคลิปตลกตลกฮาๆลงแอปพลิเคชัน TikTok แล้ว งานนี้มีไลฟ์โชว์ลูกคอให้แฟนๆได้ฟังบ้างหรือเปล่าคะ
ร้องค่ะร้องค่ะยังร้องไลฟ์อยู่นะคะ ก็มีน้องแก้วมาช่วยร้องไลฟ์มั่งน้องฝน เจอน้องฝนน้องฝนก็มาช่วยบ้าง แล้วก็ เอ่อน้องแนนซี่ค่ะ น้องแนนซี่ น้องกล้วยของไหโคงค่ะ
อืม
ก็มาไลฟ์กัน แล้วก็มีน้องพีชพามานาที่ที่โด่งดังจาก TikTok เลยนะคะโอ้โหคนตามเป็นล้านเลยน้องพีชน้องพีชมาอัดเสียงเพลง
อ่าฮะ
cover ที่ที่บ้านพี่เขียวนะคะ
อือฮึ
น้องพีชพามานานะโอ้มาร้องเพลงร้องเพลงเพราะด้วยพวกคนนี้ เก่งมากแล้วเขาก็ดีไซน์ วิธีการ present ออก TikTok โอ้โหคนตามตั้งสองล้าน
อืม
สองล้านกว่าเนี่ยค่ะ
อืม
น้องพีชแล้วน้องกล้วยก็มาช่วยร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะใช้วิธีไลฟ์สดแบบนี้ค่ะ
อืม
คนจะได้เห็นว่าเออพี่เขียวก็เล่น TikTok แล้วนะ โดยที่ดีเจกวางตุ้งเป็นคนเอ่อกอบกู้ให้เป็นคนลงให้ให้กลับมาเล่นใหม่ ภูมิใจเลยนะคะ ว่าหนูเป็นคน ให้พี่กลับมาเล่นใหม่อีกรอบนึง
ตอนนี้คนติดตามเยอะไหมคะเยอะเยอะขึ้นมากไหมพี่
สองแสนเลย หลังจากที่มีคนตามสามร้อย
อ่า <laughs> มีมีแบบสินค้าเข้ามาแบบให้เป็นพรีเซนเตอร์บ้างอย่างใน TikTok มีไหมพี่
ก็ก็มีก็มี ให้ความรู้เกี่ยวกับ ธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ
อ่า
สินเชื่อ มณีทันใจเพื่อธุรกิจ แล้วก็จะมีเรื่องของ สินค้าที่จะส่งมาให้พี่พี่รับทาน ถ้าสินค้าที่ส่งมาให้พี่เขียวเนี่ย
ค่ะ
พี่เขียวลอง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 กินดูก่อน ระยะยาวเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องเป็นเดือนขึ้น ถ้าเกิดกินดี พี่ก็จะรีวิวให้ ถ้ากินแล้วยังไม่ไม่ยังไม่เห็นผลยังไม่อะไรพี่ก็จะพี่ก็จะยังก่อน เอาจนกว่าจะรู้ว่าของเขาดีจริง พี่ถึงจะ
อืม อืม
พี่ถึงจะรับ
เรียกว่าไม่ดีจริงไม่รีวิวนะจ๊ะ ใครที่สนใจอยากให้สาวคนนี้เป็นพรีเซนเตอร์หรือรีวิวให้ ก็ทักทายไปพูดคุยได้เลยค่ะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย